กันตอนนี้กำลังจะตามคนมากินข้าวนะครับ เรียกไม่ยอมมาเลย นี่ต้องโดนทุบซะแล้ว สวนผึ้งนะครับสวนผึ้ง สวนน้ำสวนผึ้ง ของเล่นนานาชนิดนะครับ นี่เป็นหนึ่ง ในสวนนี้นะครับก็คือทะเลเทียม แล้วก็มีอีกหลายส่วนนะครับพี่น้อง แต่เรามาตามคนไปกินข้าวกันดีกว่า กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไปกินข้าว กินข้าวก่อนเร็วๆกินข้าวก่อน เรื่องพอสมควรนะครับเพียงคอนะครับพี่น้อง เอาเร็วไปกินข้าว